หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาด กวาดสายตาหาผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้ง โอ้ย ผักกะแยง จักอยู่ไสน้อ สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้ว พี่น้องเอาที่สบายใจ กินอีกคือเก่าพี่น้อง <laughs> กินไปพี่น้อง มักหยังก็เฮ็ดพี่น้อง <laughs> มักกินหยังก็เฮ็ด เฮ็ดกินพี่น้อง อย่าว่ากัน คันว่ากันมันบ่สบายใจ โอเคพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีข้าวต้มพี่น้อง <laughs> ข้าวต้มพี่น้อง หยอดน้ำข้าวต้มนิดจักหน่อย อากาศหนาวหนาวพี่น้อง กินข้าวต้มพี่น้อง มื้อนี้ซดข้าวต้ม สิมีปลาด้วยพี่น้อง ปลาช่อนแดดเดียวเด้อพี่น้อง <laughs> กันแดดเดียว เพราะหมังๆ เนี่ยเขาเจ้าซื้อมา ซื้อมา บ่ได้นี่ดอก อันเขาเจ้าแช่แข็งไว้พี่น้อง ก็ซื้อมาลองเบิ่ง แซ่บอยู่ตัวเรา แซ่บอยู่ กับไข่เยี่ยวม้าพี่น้อง ไข่เยี่ยวม้านะคะ ไข่เยี่ยวม้า แล้วก็ไข่เค็ม แล้วก็ผักกาดดอง ใส่ถ้วยเดียวเด้อพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่พุ้นน่ะ ปากซองพุ้นน่ะ <laughs> ใส่ถ้วยเดียวกันเลย กับผัดผักพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้เป็นเก๊กได้จักหน่อยพี่น้อง กินข้าวต้ม มา มา แซ่บดีคือเก่า โอ้ย อันยากนำแต่งเพลงพี่น้อง <laughs> ได้มาอีกแล้วเพลงหนึ่ง เดี๋ยวสิโชว์เพลงก่อนเด้อ <laughs> เพลงอีหยังบุ ยากหลาย ยากนำแนวกินเด้ ลองเบิ่งกันนะ ว่าซั่นว่า ก็เลยจัดไป เบิ่งเด้อ สิร้องสู่ฟังเด้อ ตื่นยามมื้อเช้า ข้อยก็หาแต่แนวกิน โอ้ย เว้ามาข้อยก็วิน สิเฮ็ดหยังกินน้ออีพ่อ พุ้นน่ะ <laughs> เป็นยูทูบเบอร์มันจั่งมายากกะเดี้ยกะด้อ สิเฮ็ดกิน สิเฮ็ดอีหยังกินน้ออีพ่อ โอ้ย สิไปต่อหือสิเซา <laughs> มีแต่สระออนี่พี่น้อง <laughs> เพลงนี้แต่งขึ้นมา อัน สิไปต่อหือสิเซา เดี๋ยวข้อยสิไปถามอีพ่อนั่น มีสระอออีกแล้วพี่น้อง อีพ่อก็สิบอกว่า เอาที่สบายใจ เอาที่สบายใจ สิแต่งเพลง แต่งเพลงเนาะ แล้วเอาที่สบายใจ มีเสียงพ่อนำจั่งซี้นะ โอ้ย จั่งซั้นข้อยก็สิไปต่อ <laughs> เอ้า โตหนังสือข้อยคือมีแต่สระอ ว่าซั่นว่า เฮ็ดจั่งซั้นก็สิไปถามอีแม่ ก็สิมีสระแอไปนำซี้แหม หัดพี่น้องหัด เอาที่สบายใจพี่น้อง มักหยังก็เฮ็ดไป หัดแต่งเพลงบ่ธรรมดาเด้ สิแต่งเพลงพร้อม บ่ลืมบอกเพลงอ่อมกบ ม่วนคือเก่า เป็นไงพี่น้อง เพลงอันขอบคุณ FC ข่อยแหม เพลงยูทูบเบอร์น้องใหม่ สิตั้งชื่อว่าเพลงยูทูบเบอร์น้อง ขอบคุณ FC ค่ะ เวลาก่อน ข้าวฮ้อน <laughs> ที่ช่วยเป็นกำลังแรงใจ ให้กับยูทูบเบอร์น้องใหม่ ฝาก Ow-Ti-Sabai-Jai แน่เด้อพี่น้อง ซอยฝากกดแชร์กดไลค์ สับข่าสับตะไคร้ ให้ Ow-Ti-Sabai-Jai แน่เด้อพี่น้อง ม่วนอยู่เด้เนาะ บัดนี้ก็สิเดินก่อนพี่น้อง <laughs> จังหวะการมองเดินก่อน หมูนุ้ยปุ้ย <laughs> โอเคพี่น้อง พอกิน เฮ็ดงานวนไป วันนี้ยังไม่ มื้อนี้ยังบ่ทันเอเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่ทันเอ สิไปเฮ็ดงานอยู่ แต่ว่าบ่ทันเอ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าแหน่จักหน่อย หิวข้าว ไม่ทันเอ หมายถึงยังไม่แต่งองค์ทรงเครื่องนะคะ แปลภาษาไทย เอ หมายถึงประดับประดา หมายถึงยังไม่แต่งองค์ทรงเครื่อง ยังไม่ประดับอะไร หัวหา หู <laughs> โอเคพี่น้อง แซ่บบ่นไป เป็นบาแต่งเพลงพี่น้อง ลูกกับหัวขวัญอะนะ คันได้เรียนอีกหน่อยหนึ่งนี่พี่น้อง คันได้เรียนอีกหน่อยหนึ่งนี่ แต่งเพลงคือสิบ่ยากดอกคิดว่า ว่าแต่มันสัมผัสกันเนาะ ตื่นยามมื้อเช้า ข้อยก็หาแต่แนวกิน โอ้ย เว้าขึ้นมาข้อยละวิน สิเฮ็ดหยังกินน้ออีพ่อ เป็นยูทูบเบอร์มันสมยากกะเดียกะดอ โอ้ย สิเซาหรือสิไปต่อ เดี๋ยวไปถามอีพ่อเบิ่งก่อนเด้อ ประมาณนั้นน่ะ ก็สิไปถามเขา พ่อ พ่อ สิเซาสิไปต่อ อีพ่อก็ Ow-Ti-Sabai-Jai Ow-Ti-Sabai-Jai โอ้ย คันจั่งซั้นข้อยก็สิไปต่อ เว้ามาเพลงข้อยคือมีแต่สระอ จั่งซี้นะ ตลก ตลกนะ ม่วนอยู่เด้เนาะ หัวซาพี่บาทได้ไปนาง ปลาพี่น้อง ครับ กินหมูว่างแซ่บ หยอดน้ำข้าวต้มก่อน อากาศหนาวพี่น้อง หิมะสิตกพร้อมอาทิตย์นี้ เออ มันก็นัวเนาะ ข้าวต้มฮ้อนๆ อากาศหนาวๆ พี่น้อง จัดไป ไลฟ์สดไว้ก่อนนะพี่น้อง วันอาทิตย์ สิลำก่อนอาทิตย์นี้ ก็มีบานว่านะ <laughs> ผัดผักค่ะ เข้ากันเข้ากัน เห็นบ้างหรือเปล่า ข้าวต้มมันต้องมีหลายๆอย่างอย่างนี้รวมกัน กินอย่างเดียวมันก็บ่แซ่บ แต่งเพลง <coughs> แต่งได้อยู่พี่น้อง ที่ว่าบัดช่วงลำแต่งบ่ได้ เสียไปจั่งใด น้อยๆก็อ่อนตัว <laughs> เพลงละนิดละหน่อย <laughs> จั่งใดก็บ่ลืมเด้อเพลงอ่อมกบม่วนอยู่ คันมันแต่งไปเต็มมันสิบ่ม่วนพี่น้อง มันน้อยๆมันจั่งม่วน กินไปร้องไปพี่น้อง ม่วนๆ กินไปจ่มไปร้องไปผู้เดียวน่ะ หัดไปก่อนพี่น้อง หาจะได้ไปไมค์ทองคำ <laughs> ไปนี่ดีกว่า <laughs> อย่ารอแล้วกับข่อย <laughs> จะไปไมค์ทองคำค่ะ Ow-Ti-Sabai-Jai จะไปไมค์ทองคำ ก็แจกหวานไหมเนาะ <laughs> ไข่เยี่ยวม้าแซ่บๆ พี่น้อง ไข่เยี่ยวม้า เบิ่งไข่เค็มก่อน <laughs> ทั้งผักดอง ทั้งผักกาดดอง ทั้งไข่เค็ม ทั้งเนี่ย ใส่ถ้วยเดียวกันได้ไหมล่ะ ลงไปหมดแล้วกันนะ พอกันนี่พุ่นละ <laughs> ไข่เค็มก็เค็มไปเนาะ ต้องกินคำหน่อยๆ แซ่บอยู่ ปลา ตัวบักใหญ่ส่ำฝ่ามือเนาะ พาวละ 7 เหรียญ 8 เหรียญอะ พาวหนึ่งบ่ถึงโลเด้อพี่น้อง พาวหนึ่งมันจะไม่ถึงโล มันจะกี่ขีดไม่รู้นะ เฮ็ดงานพี่น้อง เฮ็ดงานวนไป ฝากแน่เด้อพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai ฝากกดไลค์กดแชร์แน่เด้อลุงป้า พุ้นน่ะ หมอลำขอนแก่นพี่น้อง ปากสิแปลกๆหน่อย สิบอกสู้พี่น้อง เอาสิลองจบน่ะ ปวดคางก็ตายแม่ <laughs> มันฝืนธรรมชาติเนาะ ดีบ่ดีอภัยบาง อภัยนางผู้ร้องแอว เสียงบ่เจ้า วาดบ่ให้อภัย ข้าผู้ว่าก่อน เมื่อยคางก็ตาย <laughs> มันบ่เป็นธรรมชาติ มันบ่แม่นธรรมชาติของเจ้าของนะพี่น้อง เฮ็ดหยังเขาเจ้าลำหมดคืนยังลำได้ซั้นนี่ เขาเจ้าเว้าจั่งซั้นเนาะ เว้าแล้วก็หมอลำ บ้านไผบ้านมันเนาะ <laughs> บีบ <laughs> บีบเสียงแบบ <laughs> หัดลำหมอลำก่อนพี่น้อง <coughs> มันสิเป็นเสียง โอละนอ โอ้ my god <laughs> เอิ้นหาพระเจ้าเลย <laughs> ลืมข้าวไปเนาะขอโทษขออภัยเอิ้นหาพระเจ้า โอละนอ มันสิออไปยาวๆจังสิได้พี่น้อง ลำก่อนนี่ลำบ่คองก็ได้พี่น้องบ่ต้องหาตะคองกันเว้าไปโป๊ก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 ไปสิเว้าหยัง คองหน่อยหนึ่งสิก็ได้สมมุติเนาะ เอาฮานี่อีหยังก็ หมอลำก่อน โอ้ยเว้ายากอยู่เด้พี่น้องสิไปเปิดอันนี้หัดใหม่กัน <laughs> ทำนองว่า ใหม่ๆแก้มอ้ายใหม่ๆจังซี่น่ะมันต้องมีใหม่ๆแป้นแว่นแก้มอ้ายแป้นแว่นประมาณนั้น สมมุติว่าเนาะใหม่ๆแก้มอ้ายใหม่ๆคันอยากกินปิ้งไก่ให้เจ้าไปตลาดว่าจั่งซี้มันต้องคล้องกันนะ ใหม่ๆคันอยากกินปิ้งไก่ให้เจ้าไปตลาดนี่ไปมันคล้องกันพี่น้อง <laughs> เอาที่สบายใจพี่น้อง <laughs> คนแต่งเพลงให้นี่เก่งนี่พี่น้องบ่ธรรมดานี่ถ้าสิได้คล้องกัน ที่ว่าหมอลำก่อนนี่บางคนเขาเจ้าเว้า ผู้เฒ่าเนาะ เขาไปเบิ่งใน YouTube ว่าเขาเจ้าเว้าไปเว้าไปเว้าไปที่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิกลับคืนมาเอาคำเก่าได้บ่เพราะว่าเขาเจ้าเว้าคือได้หยังเขาเจ้าเว้าไปในหั้นมันสิเป็นเคลียไปเลยแหมง่ายๆผู้เขาเจ้าเคยลำเนาะเขาเจ้าก็อัดลาดอัดลาดโลดแล้ว อัดลาดอัดลาดหมายถึงจ้องปองจ้องปองนะพี่น้อง <laughs> หมายถึง ลำไปได้ลุล่วงไปด้วยดีนะอัดลาด <laughs> ไม่ขัดไม่ข้องอะไร เอาแก้พี่น้อง จำนี่ยังมาสาวว่ากินหลายหรอก มันไปตายแบบเพ่ง ยูทูบเบอร์น้องใหม่เฮาเนาะ <laughs> ยูทูบเบอร์น้องใหม่นะพี่น้องเนาะ ว่าสิตั้งบุญแล้วจังมาแหม บุญแล้วจังมาหมายถึงพี่น้อง บุญแล้วจังมาหมายถึง เขาดังกันไปห้อยห้านน่ะเจ้าของจังมาจังซี่นะ <laughs> สามต่อพี่น้องเอาที่สบายใจ <laughs> เอาสิตั้งชื่อเพลงบุญแล้วจังมา ม่วนอยู่เด้เนาะ บุญแล้วจังมาหมายถึง เขาได้เงินกันไปบ่ได้น้อยคนแล้วเขาดังกันไปแล้วเจ้าของจังมาเล่นอัน YouTube พี่น้อง โอเคพี่น้องมาฟังเพลง สิตั้งชื่ออะไรขอบคุณ FC หรือสิเอาเพลง ยูทูบเบอร์น้องใหม่ ยูทูบเบอร์น้องใหม่กับหมอเนี่ย ขอบคุณ FC ที่ช่วยเป็นกำลังแรงใจ ให้กับยูทูบเบอร์น้องใหม่ ฝาก Ow-Ti-Sabai-Jai แน่เด้อพี่น้อง ซอยฝากกดแชร์กดไลค์ สับข่าสับตะไคร้ ให้ Ow-Ti-Sabai-Jai by นางเด้อพี่น้อง โอเคพี่น้อง <laughs> พอฟังอยู่ดีเนาะ โอเคพี่น้อง พ้อกันอันมื้อหน้าเด้อ คลิปหน้าเด้อพี่น้อง บายบาย ปูนปูนพี่น้อง สวัสดีค่ะ